ใบนะครับ เป็นเขียวซุปเปอร์มินต์นะครับ ผ่านมองจากเลนส์กล้องบอกจะเป็นสีฟ้าไม่ใช่นะครับ คนละโทนกันเลยนะครับ สีมันเหมือนกับเครื่องจักรโน่นนะครับ อันนี้มองผ่านเลนส์กล้องเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ที่จริงแล้วเป็นเขียวน้ำทะเลครับ ซุปเปอร์มินต์นะครับอ่าดูจากดูจากข้างนอกดิ ข้างนอกก็ยังสีเพี้ยนนะครับ ไม่ใช่สีที่เห็นนะครับ อันนี้มองดูตามรูปเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ ที่จริงเป็นเขียวนะครับ เขียวซุปเปอร์มินต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูสีฟ้าเนาะ อ่า นี่คือสีฟ้าจะให้ดูนะครับ นี่คือสีฟ้านะครับ <laughs> คนละสีกันนะครับ ฟ้าจะอีกแบบหนึ่ง ตัวที่เห็นนะที่รีดอยู่นะเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่ากล้องมันเพี้ยนสีนะครับ แหม มีทุกสีทุกลายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ร้านยูโรผ้าใบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสีผ้าใสผ้าลายนะครับ มีทุกแบบทุกสีครับ
เป็นสีเขียวแต่ว่า